สวัสดีครับวันนี้วันที่ 28 เดือน 4 ปี 64 นะครับซึ่งในวันนี้ตลาดเซ็ตของเราบวกไป 17 จุดนะครับก็บวกกันกระจายบวกกันสะใจเลยทีเดียวนะครับใครที่เทรดวันนี้แล้วไม่ได้กำไรนี้เรียกได้ว่าน่าสงสารมากๆนะครับเพราะว่า ส่วนมันต้องได้แล้วนะครับตลาดขึ้นขนาดนี้ควรจะต้องได้ติดไม้ติดมือไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับใครไม่ได้นี่ก็ถือว่าท่านจะต้องพิจารณา การเทรดของตัวเองแล้วนะครับโดยตลาดเซ็ตในวันนี้ เป็นการยืนยันนะครับว่า เขาเลือกที่จะเป็นโมเมนตัมเชิงบวกแล้วก็จะไป test แนวต้านซึ่งแนวต้านใกล้สุดนะครับซึ่งเป็นรอบที่แล้วที่เขาไปทำเอาไว้นั่นก็คือ1587นะครับ ก็เป็นแนวต้านที่เขาจะต้อง test ในรอบนี้ถ้าผ่านไปได้ก็ไปวัดกันที่1060ซึ่งเราอาจจะยังไม่มองว่าดีถึงขนาด ผ่านไปได้อะไรเงี้ยเรามองไปในขั้นก่อนแล้วกันนะครับขั้นแรก1587เราตรงนี้ผ่านก่อนแล้วกันความจริงเซตตรงนี้มีสัญญาณการกลับตัวมาตั้งแต่วันที่26แล้วตามที่เราเคยแจ้งไปใน EP ก่อนหน้านั้นเราเห็นแล้วเราเห็นในวันที่26ช่วงท้ายๆตลาดแต่ในช่วงวันที่27เนี่ยแอบมีพักนิดนึงทำให้เราเกิดความลังเลว่า มันจะไปได้ต่อหรือว่า จะ พักฐานนะครับพักไปเลยจริงๆอ่ะแต่ทีนี้เขาก็ได้เฉลยออกมาแล้วว่าเขาพยายามจะไปต่อนะครับดูทรงก็ยังเป็นโมเมนตัมเชิงบวกอยู่นะครับถึงแม้ว่าวันที่27นะครับเมื่อวานที่ผ่านมาจะมีย่อลงมาแต่ก็ไม่ได้เสียทรง นะครับ ก็หุ้นที่เราสแกนได้ในวันนี้ก็เยอะไหมก็เยอะครับมีตัดออกไปบ้างในบางตัวนะครับก็ เหลือไว้แค่บางตัวที่เราชอบนะครับจะมีตัวไหนบ้างเราขอคนละ1ไลค์ก่อนเลยครับเป็นกำลังใจกันก่อนเลยเดี๋ยวลืมกดนะครับแล้วก็ใครยังไม่ได้กด Subscribe ก็กดนะครับกดกระดิ่งเพื่อติดตามนะครับเรามาดูกันตัวแรกเลยนะครับ AOT ต้องแจ้งนิดนึงว่าในวันนี้นะครับทางด้านเจ้าของช่องในช่วงบ่ายไม่ว่างนะครับเพราะฉะนั้นทางด้าน สมาชิกที่อยู่ในกลุ่มเราอาจจะไม่ได้รับหุ้นในช่วงบ่ายไปแล้วบางตัวมันขึ้นในช่วงบ่ายอย่างเช่นตัวนี้ครับ ในช่วงเช้าก็ยังไม่เท่าไหร่แต่ในช่วงบ่ายตั้งแต่ตลาดเปิดบ่ายมานะบ่าย2บ่าย3จะขึ้นดีนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าผมได้เฝ้าจอผมคงให้ไปนะครับแล้วราคาที่เข้าเนี่ยควรจะเป็นแท่งนี้ก็คือ61ไปปลายถึง62นะครับควรจะเป็นแท่งนี้เลยแต่ก็อย่างว่าเรามาเห็นหลังตลาดปิดนี้แล้วนะครับ เห็นหลังตลาดปิดนี้แล้วก็ เข้าแถวๆ62นี้ถือว่าแย่ไหมไม่ได้แย่นะครับไม่ได้แย่มองแนวต้านกันเลยทีเดียวนะครับแนวต้านความจริงมีแนวต้านย่อยๆอยู่แถวนี้นะแต่ผมก็ ไม่อยากจะเอามาเป็นแนวต้านเท่าไหร่นะครับในตรงนี้เหมือนวอลลุ่มมันจะบางๆนิดนึงนะครับงั้นมองกันที่แนวต้านบนนี้เลยนะครับ บนนี้เลย 66.75 ครับตีไปแล้วครับ67โดยประมาณนะครับ จุด stop loss อยู่ที่ 60.5 นะครับหลุด 60.5 คัดทิ้งสำหรับ AOT สวยเลยนะตรงนี้ นะครับ มาดูตัวต่อไปครับ ตัวต่อไปเดี๋ยวขอดูโพยก่อนนะครับ โอเค BAM ตัว BAM เนี่ยเขาเรียกว่าได้ลุ้นเป็นตัว W นะครับ W shape นะครับ ตัวนี้มี neckline อยู่ตรงนี้ ซึ่ง neckline ก็เป็นแนวต้านคือแนวต้าน 21 ถ้วน จุดที่จะต้องรวบจะต้องเก็บไปนั่นก็คือจุด Golden Cross ตรงปลายนี้ครับ แล้วก็มันก็ไม่ใช่หุ้นที่กระชากแรงอะไรมากนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้อาจจะต้องใช้เวลาถือนิดนึง ครับ จุดเข้าอยู่แถว20 กว่าๆนั่นเองครับ แล้วก็จุดเข้าเพิ่งแสดงเมื่อท้ายตลาดนี่เองนะครับ เราก็ไม่ได้เก็บระหว่างวันเพราะว่าอย่างที่บอกว่าช่วงบ่ายของเราเราไม่ได้ว่างนะครับหรือว่าคนที่ <coughs> เป็นสมาชิกเราอาจจะได้เฉพาะหุ้นที่อยู่ในช่วงเช้าไปนะครับก็ต้องขออภัยตรงนี้นะครับนานๆทีเราจะไม่ว่างเพราะว่าวันนี้เราติดภารกิจในช่วงบ่ายเล็กน้อย จุด stop loss ตัวนี้ใช้หลุด 20 คัดทิ้งแล้วกันนะครับ ตรงนี้ใช้โลนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัว BAM มองเป็นขั้นๆไปคือ 21 ก่อนนะครับ แล้วก็ ไกลกว่านั้นก็คืออยู่ตรงนี้ครับ 22.2 มองไปในขั้นก่อนแล้วกัน ลุ้นเป็นตัว W นะครับ มาดูตัวต่อไปครับ BBL BBL เป็นหุ้นที่เราเก็บไปนะครับ เราได้เก็บกันจริงๆไปในช่วงเช้า นะครับ ราคาก็แถวๆนี้แหละ121เราให้สมาชิกเราเก็บไปที่121นะครับ มาปิด122ก็โอเคกำลังดีเลย แล้วก็ จุด Golden Cross มีแล้วด้วยนะครับ มีแล้วด้วย เส้นแนวรับถ้าจะตีกันจริงๆนะ ตีกันจริงๆ ใช้แนวนี้ก็ได้ครับ 120.5 หรือถ้าจำง่ายๆก็คือ 120 ก็ได้ นะครับ เอาตรงนี้กัน เอาเป็นไปตามเทคนิคครับ เป๊ะๆแล้วกันนะครับ กลุ่มก้อนที่วงกลมตรงนี้เก็บได้แล้วผมคิดว่ามันซับแรงขายมาพอสมควรแล้วนะครับ ก็น่ารักน่าลุ้นทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้ราคาแถวนี้ผมว่าเป็นราคาที่ เขาเรียกว่าถือรอสักหน่อยนะครับ แล้วมัน จะให้ อะไรดีๆแก่ท่าน คิดว่านะครับ อาจจะมีให้อะไรแต่ว่าใช้เวลาหน่อยนะใจเย็นๆหน่อยนะครับ แนวต้านอยู่ที่ 127.5 ครับสำหรับตัวนี้ครับ ก็หลุด 120 คัดทิ้งไปนะครับ ถ้าหลุดไปก็คัดทิ้งไป สำหรับ BBL มาดูตัวต่อไปครับ IND ก็หุ้นเล็กๆครับ แต่ว่าวันนี้ก็มาค่อนข้าง ดีในตัวเองครับ เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นหุ้นที่มีวอลลุ่มสูงอะไรมานานมากละนานนะครับตั้งหลายวันแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้ในท้ายตลาดนะครับ ในชั่วโมงสุดท้ายนะครับ ตั้งแต่บ่าย 4 โมงต้นมา วอลลุ่มหนาดีนะ ค่อนข้างหนาเลยไม่รู้ใครไปเก็บมาดันขึ้นมาตรงนี้ ดันมันขึ้นมา เพราะฉะนั้น เราก็เพิ่งเห็นนี่แหละ เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันมาช่วงบ่ายใช่ไหมครับเราไม่ได้เฝ้า ดูให้นะครับตรงนี้ แนวต้านอยู่ที่ 2.32 นะครับ ก็ลองดูแล้วกัน จุด stop loss เดิมอยู่ที่ 2 บาทถ้วนต้องยกตามแล้วนะฮะ ตัวนี้ ใช้ประมาณ2จุดจุดเด้งคอร์สอยู่ตรงนี้นะ 2.06 ครับ หลุด 2.06 คัดทิ้งนะครับ แนวต้าน 2.32 สำหรับ IND ดูตัวต่อไปครับ KEX สำหรับ ตัว Kerry นะครับ KEX เนี่ย เราเจอแต่เช้าเราเจอกันแต่เช้าแล้วเราพยายามจะดักกันแถวๆ44 กว่าๆนี้นะครับราคาถ้าจะไม่ผิดนะเราจะเห็นกันตั้งแต่แท่งก้นๆ แท่งประมาณนี้นะมันจะไม่ยาวขนาดนี้นะเพราะฉะนั้นราคาที่ <coughs> ใครก็ตามที่เก็บไปตามที่เราบอกในช่วงเช้าตรงนี้คือกำไรทั้งหมดแล้วเพราะมันปิดถึง 47.25 เลยทีเดียวนะครับ ขึ้นเขาเรียกว่าขึ้นได้ระเบิดระเบ้อมากครับสำหรับตัวนี้หลังจากที่เขาลงแล้วลูดมาตลอดนะครับลูดมาตลอด ก็มาเจอ Golden Cross ตรงอีทีตรงนี้นะครับวันก่อนนู้นเขามี Golden Cross จริงน่าไปได้ไม่ไกลแล้วก็มี Dead Cross เสร็จ พักยาวลงมาตอนนี้เจอแล้วครับเจอจุด Golden Cross จุดตรงนี้ก็ไปครับไป เลี่ยงไปขึ้นข้างบนโดยมีแนวต้านนะครับไม่ใช่ไม่มีนะครับใหญ่ด้วยนะตรงนี้นะครับ แนวต้านคือ 48.5 เอาตรงนี้ผ่านก่อนถ้าผ่าน 48.5 ไปได้ไปข้างบนนี้ครับมองข้างบนนี้คือ50 กว่าๆนั่นก็คือ53ทีละขั้นก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ลุ้นกันต่อนะครับว่าจะผ่าน 48.5 ได้หรือไม่ถ้าผ่านไม่ได้คนที่เก็บมาแถวๆวงกลมนี้ก็อาจจะพิจารณาขายได้นะครับมองกันหน้างานอีกที จุด stop loss เดิมนะครับ43 ตรงนี้ต้องยกตามแล้วนะครับ ยกตามแล้ว ใช้ประมาณ 44.5 ไปก่อนนะครับสำหรับ stop loss ตรงนี้ มาดูตัวต่อไปครับ แพน B ลุ้นเป็นตัว W เหมือนกันครับรูปร่างรูปทรง W นะครับคล้ายๆตัว BAM นะครับที่จริงมันไม่ได้เกี่ยวข้องกันครับแต่ทรงมันคล้ายกันนะครับ มันคล้ายกันโดยบังเอิญนะครับ แนวต้านอยู่ที่ 6.65 ปัจจุบันนี้ 6.3 ก็ยังพอได้ลุ้นนะครับจุด Golden Cross มีแล้วตัวราคาที่เก็บก็น่าจะเก็บไว้แถววงกลมนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น 6.2 6.25 6.3 ก็ยังพอได้ลุ้นแต่ก็ต้องรู้นะว่า 6.65 คือแนวต้านและเป็นแนวต้านที่หนาไหมก็ ในระดับหนึ่งนะครับแนวต้านถัดไปหลังจากนั้น คือ 7.51 เดี๋ยวค่อยมองกันแล้วกันเอาผ่าน 6.65 ไปให้ได้ก่อนนะครับสั้นๆตรงนี้จุด stop loss นะครับอยู่ก้นนี้ครับ คือ 6.05 ตัวนี้ก็สัญญาณก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ชัดดีนะค่อนข้างตรงตามตำราดีนะสำหรับตัวนี้นะครับ อันนี้ก็ลุ้นให้เป็นรูป W นะครับสำหรับแผน B มาดูตัวต่อไปครับ ตัวต่อไปอ้อเจอแล้วครับ PTG วันนี้ผม ในกลุ่มเดียวกันนะผม Take Profit ESSO ไปเรียบร้อยนะครับงั้นก็เลยไม่พูดถึงครับ ESSO วันนี้ก็ ทำกำไรให้เราได้ดีเพราะว่าเราเก็บมาก่อนหน้านั้นแล้วครับวัน2วันนะครับก่อนหน้านั้น ตัว PTG เดี๋ยว รูปทรงจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวขอย่อๆให้มัน สเกลมันสวยงามก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ เล็กไปโอเคกำลังดี เพราะนั้นการแกว่งตัวเขายังเป็นลักษณะของการแกว่งอยู่ในกรอบนะเราจะเห็นว่า แกว่งอยู่อย่างเงี้ยครับแต่เพราะฉะนั้นแต่ว่าการแกว่งตรงนี้คือรอบใหม่แล้วนะ คือรอบที่เขาพยายามจะขึ้นโดยมีแนวต้านอยู่ที่ 20.9 นะครับใช้ตรงนี้ก่อนเลยนะครับใช้ยอดนี้เลยแล้วก็จุด stop loss นะครับ 19.6 ครับซึ่ง 19.6 เนี่ยเขาไป test มา2ครั้ง2คราแล้วเป็น low เดิมด้วยนะครับ 19.6 เนี่ยนี่ก็เป็น low เดิมครับ นะครับแล้วเขาก็ขึ้นไป 20.1 เพราะฉะนั้นราคาเข้าตรงนี้เก็บแถววงกลมนี้ครับแถว20 ตรงนี้ผมว่าใช้ได้ นะครับ น่าจะใช้ได้ เอาโทษครับลากไปมั่วแล้วตรงนี้ เอาใหม่ครับ โอเคเอาเส้นใหม่เลยนะครับ ไปทางนี้นะครับ ช่างมันนะครับไอ้เส้นนี้ มันเป็นเส้นที่คลิกมันที่คลิกไม่ได้ลบไม่ได้ช่างมันครับมาดูเส้นนี้เป็นหลักนะครับเก็บแถววงกลมตรงนี้นะครับประมาณ20แล้วก็ไปลุ้นเอาแถวแนวต้านเนี่ยคือ 20.9 หรือพอใจจะขายไงก็ขายครับขอให้ได้ขายได้กำไรก็ไม่ถือว่าผิดสำหรับ PTG ครับ ขอให้ได้กำไรเหมือน ESSO นะครับวันนี้นะครับมาดูตัวต่อไป เซเป้นะครับโอ้หุ้นกลุ่มเครื่องดื่มนี่คือไหลลูดลงมาในหลายๆตัวตัวนี้ก็ใช้เป็นตัวแทนของการบ้านแล้วกันนะครับตัวอื่นที่อยู่ในกลุ่มนี้ก็ทรงอย่างนี้มีนะครับแต่ผมอาจจะตัดทิ้งไป นะครับ เซเป้วงกลมแถววงกลมเนี่ยจะต้องเก็บแล้วนะครับ Golden Cross ก็มีแล้วราคาแถวนี้แหละครับเทือกๆนี้เลยแล้วก็ถือรอตั้งหน่อยนะครับแถว 25.25 25.5 แถวนี้นะครับจุด stop loss นะครับจุด stop loss อยู่ที่ 24.9 นะครับนี่นะครับแล้วก็จุดนี้เป็นจุดที่รับที่ค่อนข้าง ทำหน้าที่ได้ดีนะหลายแท่งแล้วนะครับหลายแท่งแล้วไม่หลุด 24.9 แนวต้านก็ชัดเจนครับว่าอยู่ตรงนี้ที่จริงตัวนี้เป็นหุ้นที่สัญญาณค่อนข้างชัดเจนนะค่อนข้างชัดเจนทุบก็เห็นนะครับลากก็ เป็นไปตามทางด้าน indicator เพียงแต่ว่าลักษณะของมันก็ไม่ได้เป็นหุ้นที่กระชากแรงมากนักในช่วงหลังๆนะครับแต่ละแท่งเนี่ยจะค่อนข้างสั้นนิดนึงแล้วก็มีหวีให้เห็นด้วยนะครับมีการย่ำราคาให้เห็นในบางชั่วโมงนะครับอย่างเช่นช่วงนี้ย่ำกันครึ่งค่อนวันเลยนะครับอย่างนี้เหมือนกันครับย่ำกันครึ่งค่อนวันนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ ราคาแถววงกลมผมว่ามันซับแรงขายแล้วแล้วก็ ความเสี่ยงต่างๆมันเริ่มมีน้อยลงแล้ว <coughs> ครับในมุมมองตรงนี้นะครับก็เอาเป็นว่าดีกว่าคนไปซื้อตรงนี้ครับพูดง่ายๆคนไปซื้อข้างบนนี่ตายอย่างเดียวแต่ถ้าซื้อข้างล่างนี่ยังไงก็ซับแรงขายแล้วนะครับตามที่เห็นตรงนี้ มาดูตัวต่อไปครับ มันมีนะคนที่ซื้อแถวข้างบนเนี่ยครับ คือแบบว่าซื้อไม่ได้ดูตาม้าตาเรืออะไรประมาณนั้นครับซื้อจังหวะแย่มากๆครับถ้าไปซื้อแถวข้างบนนี้นะ ก็ ติดดอยกันไปนะครับมาดูตัวต่อไป SCB อ๋อก็ทรงก็น่าจะคล้ายๆตัว BBL แหละกลุ่มนี้มันคล้ายๆกันเกือบทั้งกลุ่มแหละนะ BBL K-Bank อะไรพวกนี้ทรงอย่างนี้แหละนะครับทรงคล้ายๆเลยนะ ตัว SCB มีจุด Golden Cross มาแล้วนะครับ ก็คล้ายๆ BBL เหมือนกันสัญญาณอะไรต่างๆกลุ่มก้อนตรงนี้เก็บได้เลยครับเพราะว่า แนวต้านของเขานะครับอยู่ที่ตรงที่ 109.5 นะครับในรอบก่อนที่เขาพยายามขึ้นไปแล้วเซตมันเทลงมาก่อนเขาก็เททีนี้เขาเจอฐานนะครับฐานใหม่ของเขาอยู่แถวนี้ครับ คือ102 102หลุดนี่ยอมไปก่อนไม่หลุดถือครับถือลุ้นอย่างเดียวเลยแม้ว่าในระหว่างที่ถือลุ้นจะมีแดงบ้างเขียวบ้างแซมอยู่ก็ให้อดทนไว้นะครับราคาตรงวงกลมตรงนี้ผมว่าเป็นราคาที่ค่อนข้าง safe นิดนึงละค่อนข้าง safe แล้วก็ มีความเสี่ยงค่อนข้างต่ำนะครับไม่ใช่ต่ำเวอร์ขนาดนั้นนะ คือ มีโอกาสลุ้นมากกว่าที่ได้กำไรมากกว่าที่จะขาดทุนนะพูดง่ายๆนะครับตรงนี้ Risk and Reward Ratio ก็ดีด้วยนะเพราะว่าได้ลุ้นถึง109แต่ถ้าขาดทุนขาดแค่2บาทนะครับสมมติว่าเราเข้า104นะครับเรา SCB ก็เก็บไว้พิจารณาอาจจะเป็นหุ้นที่ใช้เวลาถือหน่อยนะครับถือไว้นิดนึงนะมาดูตัวต่อไปครับ SPVI โอ้ตัวนี้ เห็นกันตั้งแต่เช้าครับ ไม่เชิงเช้าแต่ว่าเราเห็นกันตั้งแต่ แถว 6.5 นะครับประมาณนี้ครับแท่งประมาณบ่าย2บ่าย3เนี่ยแหละนะครับเราเห็นแท่งนี้ครับแท่งที่เราชี้อยู่นี่ครับเราเห็นประมาณตรงนี้ในตอนเช้าเลยจริงๆเราไม่ได้เห็นเพราะว่าอาจจะยังไม่ได้เข้าเงื่อนไขการสแกนของเรานะครับในเรื่องของสภาพคล่องแต่ช่วงบ่ายเข้าเต็มๆครับตรงนี้ แล้วก็เรียงไปครับแม้ว่าในแต่ละแท่งเนี่ยไม่ได้กระชากแรงอะไรมากนักแต่ การทรงตัวการเรียงตัวของเขายังอยู่ในโมเมนตัมที่ดีนะครับยังค่อยๆไป นะครับอยากให้มันเข้าเป็นแบบนี้เนี่ยดีเนาะแบบเขาก่อนอ่ะคือกระชากกันใจหายเลยนะครับอย่างเงี้ยโอเคเลยอันนี้ก็มันยังไม่เป็นอย่างนั้นครับไม่เป็นเช่นนั้นแต่ขอให้เป็นในวันพรุ่งนี้แล้วกันสำหรับตัว SPVI ครับ แนวต้านนะครับแนวต้านเอาใช้จุดนี้นะครับ นั่นคือ 7.35 ก่อนแล้วกัน ปัจจุบันนี้ 6.65 นะครับใครวันนี้ใครเข้า 6.5 ไปก็ถือว่าได้กำไรติดไม้ติดมือไป เล็กน้อยนะครับแต่ก็ไม่ถือว่าขี้เหร่สำหรับ SPVI แนวจุด stop loss นะครับเดิมอยู่ที่ 5.9 หรือ 6 ประมาณนี้ยกตามได้แล้วนะครับยกตามมาที่ 6.25 ถ้าหลุด 6.25 เพ่นไปครับสำหรับ SPVI มาดูตัวต่อไปครับ SSP นะครับ SSP ผมมาเห็นเด่นชัดเอาในช่วงท้ายตลาดและช่วงบ่ายนะครับ ซึ่งเราไม่ได้ ทำการสแกนให้นะครับเพราะวันนี้เราตามที่บอกในช่วงบ่ายเราแทบไม่เอาหุ้นไว้เลยนะครับแต่ช่วงเช้าเราได้ไปค่อนข้างเยอะนะครับในได้หลายตัวนะครับมี take profit สั้นๆบ้างอะไรบ้างหรือว่า take profit จากตัวเดิมๆที่เราถือกันเมื่อ วันจันทร์ก็ดีวันอังคารก็ดีนะครับวันนี้ก็ได้กำไรกัน ก็หลายตัวพอสมควรSSP เนี่ยจุด stop loss อยู่ตรงนี้เลยครับใช้ตรงนี้ไปเลยครับ 14.5 จุด 14.5 เนี่ยเป็นแนวรับที่ทำหน้าที่ได้ดีใน เขาเรียกว่านับครั้งไม่ถ้วนนะนับครั้งไม่ถ้วนเลยนะเดี๋ยวครับเขาแทงแต่ไม่หลุดนะครับเพราะฉะนั้นจุดที่ต้องเข้าจริงๆอยู่แถวๆเนี้ยเข้าได้เพราะว่าจุด golden cross แล้ว และอีกอย่างเราไม่กล้าเข้าตรงนี้เขาย่ำราคาตรงนี้เพราะเทรนมันยังไม่เด่นชัดไงแต่ไอ้ตรงปลายเนี่ย ดูมีน้ำมีนวลนะครับมีน้ำมีนวลไม่รู้จะเป็น false signal หรือไม่นะครับพรุ่งนี้ดูกันหน้างานแล้วกันใครที่เก็บมาแล้วแถว14กว่าๆไม่ว่าจะเป็น 14.7 14.8 หรือแม้แต่กระทั่ง 14.9 พรุ่งนี้ได้ลุ้นต่อนะครับสำหรับตัวนี้ ถามว่าเราได้เก็บไหมไม่ได้เก็บครับช่วงบ่ายเราดันไม่ว่างนะครับบอกเลยนะครับถ้าว่างก็ อยากเก็บอยู่เหมือนกันมาดูตัวต่อไปครับ ซิโนไทยนะครับสเต็ก หรือว่าสเตคอนนะครับ ตัวสเต็กเนี่ย มีจุด golden cross ตั้งแต่แท่งนี้แล้วล่ะแต่มีข้อที่ เสียดายนิดนึงคือมีแอบมีย่อลงนะครับอ่อนแอบมีย่อลงคิดดูถ้าเราเจอแค่ 2-3 แท่งนี้คือสวยมากเลยนะครับคือค่อนข้างสวยแต่การย่อลงตรงนี้ของเขาไม่ได้เสียทรงนะครับ ไม่ได้เสียทรงเลยนะครับ ก็ยังพอที่จะไปทางนี้ได้อยู่นะครับในมุมมองภาพโดยภาพรวม โดยมีแนวต้านนะครับแนวต้านอยู่ที่ 15.9 นะครับ แนวต้าน 15.9 แล้วก็ภาพรวมก็คือยังเป็นลักษณะของโมเมนตัมเชิงบวกว่ามี Golden Cross แล้วตัวเส้น EMA เนี่ยก็ยังพอไปได้นะครับ จุด stop loss นะครับใช้จุดล่างนี้ไปก่อนนะครับคือ 14.2 จุดเข้าคืออยู่ประมาณ 14.7 14.6 แถวๆนี้แหละลองดูนะครับสำหรับตัว สเต็ก มาดูตัวต่อไปครับ XO ตัว XO นะครับแอบมีย่อไปปลายนิดนึงนะครับมาตอนเช้าแต่ช่วงบ่าย volume บางไปนิดนะดูจากทรงตั้งแต่สแกนติดมาได้ นะครับก็ volume ก็พอสมควรไม่ถึงเงียบเหงามากนะครับพอได้บ้างจุดหน้าเข้าก็คือจุด golden cross นี่แหละนะครับอยู่ประมาณ 13.3 13.4 แถวเนี้ยแท่งเนี้ยทางแท่งราคาไหนก็ได้หรือแท่งนี้ก็ได้กดขอก้นๆนะครับ ดังนั้นราคาปิด 13.5 เนี่ยยังถือว่าเป็นราคาที่พอได้ลุ้นนะครับพอได้ลุ้นที่จะ ไปต่อในวันถัดไปแม้ว่าตัว EMA ตรงนี้จะไม่ค่อยชันมากเลยตรงปลายๆนะแต่ว่า โมเมนตัมเปลี่ยนละหลังจากที่เขาลงรูดมาค่อนข้างนานนะครับรูดมาหลายวันติดต่อกัน แต่ตัวนี้ถ้าเขาเอาขึ้นค่อนข้างดีนะครับอย่างที่เห็นถ้าในจุดนี้เป็นเจ้ามือตัวคนเดิมนะครับก็ความชันก็น่าจะใกล้เคียงเดิมจากที่เขา เคยเอาขึ้นมารอบก่อนนี้เองนะครับเพราะนั้นตรงนี้ จุดวงกลมนี้น่าสนใจ ครับค่อนข้างน่าสนใจไม่ว่าจะเป็น 13.4 13.3 ก็ดีนะครับหรือแม้กระทั่ง 13.5 นี่ก็ยังถือว่าได้ลุ้นที่ดีนะครับสำหรับ XO อันนี้ก็เป็น time frame 60 นาทีนะครับเดี๋ยวเราแถม time frame day ให้ความจริง time frame day ก็เจอหลายตัวนะครับวันนี้แต่เราจะแถมให้สัก 1-2 ตัว ครับเราคงให้หมดไม่ได้เพราะมันก็ค่อนข้างเยอะหุ้นขึ้นต้อง17 จุดนะครับเราจะเอามาโชว์ทั้งหมดเลยคงไม่ได้และอีกอย่างหนึ่งเรา วันนี้ เราได้ลงทุนจริงๆอ่ะแค่ครึ่งเช้าครึ่งเดียวนะครับ ของเรานะครับ มาดูตัวแรกนะครับ PTTGC แต่ลงทุนครึ่งวันแรกก็ครึ่งเช้าเราก็ทำกำไรได้นะครับคือได้บ้างนะครับ ความสวยของ PTTGC เนี่ยดีมา 2-3 วันแล้วด้วยซ้ำนะครับ คือดีมาตั้งแต่วันที่ 26 แล้ว นะครับถ้าดูจากแท่งเดย์ตรงนี้นะครับแล้วก็ผ่านจุดแนวต้านแรงต่างได้เรียบร้อยว่าแนวต้านของเขาเล็กๆอยู่อย่างเงี้ยคือ 64.25 เขาผ่านมาได้เรียบร้อยมา 65.25 งั้นมองแนวต้านถัดไปเลยนะครับแนวต้านถัดไปอยู่ยอดตรงนี้ครับก็เป็นแนวต้านที่ค่อนข้างแข็งแกร่งจากมุมมองของเรานะเพราะว่าเขาแทง2รอบไม่ผ่านครับนั่นคือ69นะครับตัวนี้ต้าน69ราคาปัจจุบันที่ 65.25 ก็ยังพอไปได้นะครับยังพอได้ลุ้น ในตัวนี้แล้วตัวนี้ไม่ต้องไปถือรันอะไรมันมากนะคือได้กำไรจบรอบคือจบนะครับมันลักษณะคล้ายๆวัฏจักรนิดนึง ทั้งที่ มันเป็นหุ้นที่ ควรจะต้องมีเทรนอะไรที่ชัดเจนกว่านี้ <laughs> อะไรเงี้ยนะครับแต่ว่ามองว่ามีลูปของตัวเองนะครับมีวัฏจักรของราคาของตัวเอง จุด stop loss นะครับ stop loss 60.5 ลึกไปครับ 60.5 ลึกไปแล้วครับยกตามได้เลยครับผมใช้ตรงจุดเปลี่ยนเทรนนะครับนั่นคือ 62.5 ใช้จุดนี้ไปก่อนถ้าหลุด เพนนะครับหลุดเพนได้เลยสำหรับ PTGC มาดูอีกหนึ่งตัวครับผมชอบตัวนี้ชอบกราฟของมันนะสวยมากเลยนะ ถามว่าได้เก็บไหมไม่ได้เก็บครับเพิ่งมาเห็นนะครับในช่วงท้ายๆนี้ นะครับอันนี้ time frame day นะแท่งนี้สวยเลยครับ แม้ว่าในวันถัดไปสมมติมันจะแดงจะอะไรผมว่า มันก็คุ้มที่จะเสี่ยงนะครับเพราะว่าในตรงจุดเนี้ย ผมมองว่าความเสี่ยงของเขาต่ำแล้วหลังจากที่เขาไหลลูดลงมาพอสมควรนะหลายวันเลยอันนี้มัน time frame day นะแท่งละวันนะครับพูดง่ายๆนะ โหหลายวันเลยแล้วก็ ไหลลงมาจนตัวเองเจอฐานเจอจุดกลับตัวของตัวเองแล้วเพราะฉะนั้นราคาตรงวงกลมตรงนี้มันต้องเสี่ยงเข้าแล้ว นะครับมันต้องเสี่ยงแล้วเราไม่รู้ว่ามันจะชัวร์ไหมว่าจะขึ้นอะไรมาแต่จุดนี้ มันเป็นจุดที่คุ้มค่าแก่การเสี่ยง นะครับคุ้มค่าแก่การลุ้น มันจะไปไม่ไปเดี๋ยวเราไปดูกันหน้างานอีกทีนึงแต่จุดที่เข้าตรงนี้เรา มันทำให้เราไม่เสียเปรียบพูดง่ายๆนะครับถือเรียกว่าค่อนข้างได้เปรียบคนอื่นๆเขาคุณคิดดูว่าถ้าคนที่เขารับมาตลอดทางนะไม่ว่าจะรับมาตรงนี้ก็ดีโอราคาลงมาลงเยอะเลยวันนี้รับสักหน่อยรับสักหน่อย รับสักหน่อยโดยเฉพาะวันนี้โอ้ลงเยอะเลยถ้าดูเราดูแต่เปอร์เซ็นต์ก็คือลงเยอะ แต่เขาไม่ได้ดูกราฟที่จะเข้าไงเพราะฉะนั้นถ้าใครมาดูกราฟตรงนี้มันไม่มีจุดเข้าเลยนะครับมันไม่ได้เจอจุดกลับตัวไม่จุด golden cross เลยจนมาถึงวันนี้ มีแล้ว นะครับนี่แหละคือจุดเข้าที่ท่านจะต้องรอมา ทั้งเดือนเพราะว่าตรงปลายตรงนี้คือวันที่8เดือน3นะครับจนมาถึงวันนี้วันที่28เดือน4กี่วันรอดูแล้วกันเพิ่งจะมีวันนี้วันแรกที่เป็นจุด Golden Cross ของ EMA นะครับเพราะฉะนั้นให้จำจังหวะการซื้อการอะไรงี้ดีให้ใจเย็นๆแล้วรอจังหวะอย่างนี้นะครับ ใน บางทีรอเป็นเดือนกว่าจะเจอ1ครั้งนะครับในตัวนั้นๆนะครับ เป็นการเริ่มรอบใหม่ของตนเองเพราะฉะนั้นตัวนี้ ก็เก็บไว้ในไว้พิจารณาแล้วดูหน้างานกันต่อไปในวันพรุ่งนี้คนที่เป็นสมาชิกอยู่ในกลุ่มซึ่งเราได้ปิดรับไปแล้วนะไม่ต้องทักมาแล้วนะครับ คือ เดี๋ยวเราจะสแกนหน้างานเพิ่มเติมหลังจากที่เราทำการบ้านวันนี้และการสแกนหน้างานของเราจะทำตั้งแต่ 10 โมงเป็นต้นไปจนถึงตลาดปิดนะครับ 16.30 น.ประมาณโดยประมาณนะ ก็ท่านก็จะได้หุ้นราคาหุ้นเรียลไทม์แล้วก็จะราคาจะดีกว่าคนที่ดูหลังตลาดปิดตรงนี้เพราะว่า ราคาหลังตลาดปิดตรงนี้ส่วนใหญ่มันก็จะสูงกว่าราคาเรียลไทม์นะครับ ก็ต้อง รอดูกันต่อไปแล้วก็การรับสมาชิกนะครับ โดยมีข้อแม้ว่าต้องเปิดพอร์ตกลับมาของเรา ตอนนี้เราไม่รับนะเราพูดแค่พูดไว้ล่วงหน้าเฉยว่า ในเดือนพฤษภาเราอาจจะเปิด2รอบนะครับ เดือนเมษาเราเปิดรับแค่รอบเดียวพฤษภาอาจจะรับ2รอบเพราะว่าเราว่างค่อนข้างเยอะไงมันหยุดเยอะดีอาจจะรับในช่วงประมาณวัน สัปดาห์ถัดไปนะครับประมาณวันที่5ที่6พฤษภา อาจจะนะแล้วก็อีกทีอยู่ในช่วงปลายเดือนนะครับช่วงวันที่20กว่าๆเป็นต้นไปแล้วนะครับก็ จะรับใหม่ทีรอประกาศอย่างเป็นทางการในคลิปนี้นะครับไม่ต้องไปถามใน Facebook หรืออะไรงั้นเพราะว่า เราก็คงให้คำตอบที่ชัวร์ไม่ได้แต่เราตั้งใจไว้ว่าเดือนพฤษภาเราจะรับ2รอบนะครับเนื่องจากเป็นเดือนที่ เราว่างเยอะนะ <laughs> ว่างค่อนข้างว่างนะครับ งั้นก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับในตรงนี้ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไปสำหรับ EP นี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ